ยา นาตาชา มันไม่ไหวหรอก สู้มันเลยทอ โอเค นาตาชา ภารกิจวันนี้ของผมคืออะไร
ภารกิจของคุณคือต้องจับเปรตหัวไอโฟนค่ะ
ฮะเปลี่ยนหัวไอโฟนเหรอ
ใช่แล้ว
ได้เดี๋ยววันนี้ผมจัดการให้
โอเคเฮ้ยแต่คุณจับเป็นนะห้ามจับตายเด็ดขาด
ฮะต้องจับเป็นด้วยเหรอ
ใช่
ได้เลย นั่นไงหนึ่งตัว ขั้นแรกก่อนจะใช้ปืนย่อส่วนเอายิงล่อมันมาทางนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยอย่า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  นั่นไงมันมาแล้ว หลบก่อน ฮะนั่นมันยิงอะไรออกมาจากไอโฟนเนี่ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ้าเปรตหัวไอโฟนอ่ะปืนก็พังด้วย ปืนย่อส่วนก็อยู่นั้นเฮ้ยมันยิงมาอีกแล้ว เฮ้ย ตายแล้วปืนก็พัง ใช้ปืนย่อส่วนตรงเนี้ยมันยังจับไม่ได้แน่นอนงั้นต้องเรียกกำลังเสริมยายแกนี่อยู่ไหมช่วยพา อาร์ พี จี มายิงล่อเจ้าเป็ดหัวไอโฟนตัวนี้ผมหน่อยโอเคนะรีบมาเลย หลบตรงนี้ก่อน
มาแล้วจ้า คุณไอรอนแมน
นั่นไงยายแกนี่มาแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว มันร้ายกว่าที่ยายคิดเยอะเลยไอรอนแมน
แค่นี้ก็โอเคแล้วยายย่าปืนย่อส่วนยิงย่า อ่ะเรียบร้อยแล้วไปตามจับเป็ดหัวไอโฟนดีกว่าเฮ้ย อ่ะนี่เองจับแล้วนะเฮีย อ่าในที่สุดก็จับเจ้าเปรตหัวไอโฟนได้เอาละจะพาไปศูนย์เดี๋ยวนี้นาตาชาภารกิจสำเร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะพาเปรตหัวไอโฟนกลับไปให้นะ
โอเคค่ะ
โอเคไป นาตาชาคราวนี้ทำไมส่งภารกิจนี้ให้ผมล่ะ
มันไม่มีใครเหมาะเท่าคุณแล้วค่ะ คุณสตาร์ค
โอ้มันคือ Day สิบเจ็ดนะตัวมันใหญ่มากแล้วผมจะชนะมันไหมเนี่ย
ต้องชนะสิคะ
โอ้ได้เลยงั้น ตัวมันเชื่องช้าลองปืนย่อส่วนก่อนแล้วกัน อาร์ พี จี ย่อส่วนย่า นาตาชา มันไม่ไหวหรอก เฮ้ย มันเห็นผมแล้ว ขนาดปืนย่อส่วนยังทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย มันโจมตีผมมาแล้ว เฮ้ย ไม่ชนะมันแน่นอนนาตาชา ผมขอกำลังเสริมเป็นเครื่องบินติดนิวเคลียร์มาถล่มมันเลย
โอเค จัดไปค่ะ
โอเคผมว่าที่หลบก่อน ขนาดนิวเคลียร์ยังทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ยว่าวันนี้เราจะต้องสิ้นมวลมนุษยชาติเสียแล้ว นาตาชา ผมขอใช้ภารกิจลับ นั่นคือการปล่อยเปรตหัวไอโฟนแล้วก็เปรตหัวลำโพงมาจัดการกับ Day สิบเจ็ด
แต่มันเสี่ยงมากเลยนะคะ
แม้ว่าเสี่ยงเราต้องลองแล้วล่ะ
ได้ค่ะ
โอเคปล่อยแล้วล่ะจึ๊ก เดี๋ยวต้องบอกทุกหน่วยก่อน ทุกหน่วย ถอนกำลังด่วน และก็หาที่หลบภัยด้วย ไม่มีใครจัดการ Day สิบเจ็ด ได้แล้ว ถอนกำลังด่วน เลิกกัน ขึ้นรถกลับดีกว่า Day สิบเจ็ด นี่มันร้ายจริงๆ ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยจ้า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  มันแทงมาอีกแล้ว ปล่อยแบบนี้ไม่รอดแน่
ไอรอนแมนคะ
ว่าไงนะตาชา
อดทนอีกนิดนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังส่งฮักไปช่วยคุณอยู่ค่ะ
ฮักมาแล้วเหรอ
ใช่
ดีเลยจ้าจ้าจ้า
ฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอ้
ยา
ฮัก ขยายตัวใหญ่ได้ด้วย เอาเลย จัดการมาเลยฮัก
ยายา ยา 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 โอ้ยไม่ไหวแล้วเราสู้มันไม่ได้
เฮ้ย ฮัก สู้มันไม่ได้นี่นะ เป็นอะไรไหมฮะ
เราสู้มันไม่ได้
ไม่เป็นไร นายทำดีแล้ว ฮะ ทำไมอยู่ๆท้องฟ้าแปรปรวนล่ะ หรือว่า
ข้ามาแล้วไอรอนแมน
ใช่แล้ว ทอมา
เจ้า Day สิบเจ็ดเจอกับสตอร์มเบรกเกอร์หน่อยเป็นไง
สู้มันเลยทอเย้ เหมือนกับว่าค้อนทอจะทำลาย Day สิบเจ็ด ได้ โอเคฮัก ลองกลับไปที่ศูนย์อเวนเจอร์กันเถอะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราจัดการกับ Day สิบเจ็ด ได้แล้ว อย่าลืมกดติดตามในช่องนี้ ดูคลิปใหม่ทางช่องของเราด้วยนะครับ
เฮ้ยนั่นมันปีศาจโควิดนี่จะทำยังไงดี มันกำลังจะบุกโลกเราแล้ว ไปบอกคุณสตาร์กดีกว่า คุณคุณสตาร์กครับตอนนี้ปีศาจโควิดกำลังระบาดอยู่เราจะออกไปสู้มันไหมครับ
เฮ้ย อยู่แต่บ้านเถอะสไปเดอร์แมน เฮ้ย
เอาทำไมล่ะคุณสตาร์กกลัวมันเหรออ่อนด่า
เฮ้ย ก็บอกว่าให้อยู่บ้าน ไม่ต้องออกไปเลย เฮ้ย เข้าใจไหม
คุณสตาร์คครับคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงชาวเมืองกำลังเดือดร้อนเราต้องไปช่วยสิครับ
เฮ้ย พูดไม่รู้ฟังเลย ก็บอกว่าให้อยู่บ้านให้อยู่บ้านให้อยู่บ้าน ไม่ต้องออกไปหรอก
งั้นผมไปช่วยชาวเมืองคนเดียวก็ได้
เฮ้ย สไปเดอร์แมน เดี๋ยวก่อน ถ้านายอยากช่วยแล้วก็ ตอนเนี้ยมันมีวิธีช่วยเหลือที่ดีกว่าการออกไปเผชิญกับพวกโควิด
ยังไงเหรอครับ
ถ้าเราอยากช่วยเหลือแล้วก็เรามาทำ face shield หรือว่าหาเจลแอลกอฮอล์ส่งไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลกับประชาชนดีกว่า เพราะว่าการออกไปข้างนอกเนี่ยมันเพิ่มการเสี่ยงที่เราจะติดเชื้อโควิดเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอะครับเราเป็นฮีโร่เราก็ต้องออกไปช่วยสิ
นี่ฟังฉันนะ ตอนนี้ทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ด้วยการอยู่บ้านไม่ออกไปเจอความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากช่วยอยากเป็นฮีโร่จริงๆ เราต้องอยู่บ้านลดเชื้อเพื่อชาติเข้าใจไหม
เข้าใจทุกคนครับทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ก็คือกักตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปที่เสี่ยง
เพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้แล้ว ทุกคนมาเป็นฮีโร่ด้วยกันนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อยู่บ้าน